เลยแล้วครับผมใช้ธูปเหมือนเดิมครับธูป2ดอกลุย สวยเลย สวัสดีครับผมสวัสดี วันเสาร์ที่1 กุมภาพันธ์ 2568 ครับผม ก็ออกมาเลาะครับผม ก็ทีแรกก็นัดกับเพื่อนไว้นะครับผมว่าเขาเจอรังผึ้งไว้2รังแต่เผอิญว่า มาแล้วเขาไม่ว่างครับผม พอดีเขาเป็นกรรมการเลือกตั้งครับผม ผมก็เลย ไม่รู้จะทำยังไงครับผมก็เลยแบบ หาเลาะไปเรื่อยๆครับผม เลาะไปเลาะมาก็มาเจอรังมิ้ม1รังครับผม อยู่ตรงนี้ ไปครับเดี๋ยวเราไป ดูรังมิ้มกันครับผม นู่นครับผมรังมิ้มอยู่ข้างใน มันมองไม่ค่อยชัดเท่าไหร่นะครับผม เพราะว่ามัน อยู่ลึกเลย เดี๋ยวซูมให้ดูครับ นี่ครับผม นี่เลยปลายนิ้วครับผม โอเคครับเดี๋ยวลุยเลยครับผมรังแรกครับผม สักครู่ เลยแล้วครับผมใช้ธูปเหมือนเดิมครับธูป2ดอกลุย มิ้มใหม่ครับผม <laughs> ยังไม่ใส่ จอดตัวอ่อนแล้วครับผม น้ำหวานก็มีอยู่นิดหน่อยครับผม ไปครับเดินทางกันต่อครับผม ครับผมหลังจาก เจอมิมรังแรกไปนะครับผมก็ขี่รถไกลเลยครับผม ขี่รถจะกลับห้องแล้วครับผม ก็เลาะมาเรื่อยๆมาเจอรังที่สองแล้วครับผม รังที่สองอยู่ข้างล่างนี่ครับผมอยู่ข้างคลองครับผม แล้วเดี๋ยวไปดูรังมิมครับผม นู่นครับรังมิมอยู่ตรงนู้นเลย เดี๋ยวซูมครับผมสักครู่ นี่นะครับ ครับผมเดี๋ยวตีแล้วครับผม ลุยเลย นี่เลยครับผม กระป๋อง กับกาบมะพร้าวลุยเลยครับ หลังขาวอยู่ครับผมแต่ น้ำหวานไม่มีครับผม ไปครับหารังต่อไปกัน หลังสวยเลยครับ หลังที่สามครับผม มิ้มหลังที่สาม หลังเล็กๆครับผม นี่กอไผ่ โอเคครับ เดี๋ยวตัดเลยครับผม ครู่ ไปครับผม ลุย ลุยเลย มาแล้วครับผม มิ้มรังที่3รังก็สวยอยู่ครับผมมีน้ำหวานอยู่นิดนึง โอเคครับผม พอได้อยู่ โอเคครับผม สรุปก็ได้รังมิ้ม3รังครับผม น้ำก็พอมีครับรังก็สวยๆแต่ว่าเอิญว่ารังเล็กไปหน่อยครับผม จริงๆแล้วนะครับผมวันนี้ผมไม่ได้จะมาหามิ้มจะมาตีมิ้มแล้วครับแรกจะไปตีผึ้งนี่แหละครับ กันนะกับเพื่อนไว้ พอไปถึงแล้วเผอิญว่า เขามีธุระครับผมเขาเป็นกรรมการการเลือกตั้งนะครับผม ก็ เสียความรู้สึกนิดหน่อยครับผมไปไกลเลยครับที่ไปหาเขาเนี่ยไปไกลเลย ก็แต่ก็ทำไงได้นะครับผมเขามีธุระจริงๆ ก็ไม่เป็นไรครับผม ก็พอดีว่าระหว่างทางก็เดินทางกลับนะครับผมก็เลยเลาะหามิ้มไปด้วยครับผมเพื่อไม่ให้มันเสียเวลาครับผม ก็ได้รังมิ้มมา3รังครับ ก็ขอบคุณพี่ๆนะน้องๆและนายพรานทุกๆท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมคลิปนะครับผม คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆนะครับ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับผมสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมใหม่ก็ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับผม กลับแล้วครับผม เดี๋ยวจะต้องเดินทางไปต่างจังหวัดด้วยครับผม ไปบ้านแฟน ก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนครับผม ไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ